กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป่าลุงสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อพบเพาะกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซองน้องเดือน เปิดภาพบรรยากาศมาพอกับหนึ่งมันพี่น้องหนึ่งมันฮ้อนๆโอ้ยมันคือบ่อยากงามหัวนี่อวยอวยทั้งมันงามขึ้นก่อน งามบ่ป่าลุงมากินมันหนึ่งน้ำกันพี่น้อง หนึ่งฮ้อนฮ้อน พ่อแม่นางกล้วยลาน <laughs> ปาดมาซะนะแม่อะ กิน หนึ่งฮ้อนฮ้อน โอ้น้องดากันนอนปลาลุงเลยแดดแดด ว้าฐานนอนนางแม่ คือมาเลิศเลออลังการแท้หึ ไปเบิ่งพอน้องเดือน
กราบสบายดีพี่น้อง
มาเบิ่งพอน้องเดือนเห็ดเวียกผู้เดียวปลาลุงเลย เฮ้ยมันโปดออกมาเลยได้ทั้งนี้ตะลุ่มนี่ โอ้ยวิทย์แล้ววิทย์แล้ว พอดี ยังแต่ตัวเทิง เทคาน คือเทหน่อยเลย พอดีก็บล็อกอะไรเนาะ พอน้องเดือนเห็นเวียกผู้เดียวปลาลุงเลย ก่อเฮือนให้น้องสาว ข้างนี้เป็นเทแล้วโอ้หนาสำนี่ พอดีสำคัญ เราเห็ดผู้เดียวเราปลาลุงเลย พอน้องเดือนเห็ดคนเดียว
สวัสดีพี่น้อง
คือเก่งเท่าวะ
เดียวพี่น้องเอ้ย
อยากได้ยังนอกคะแนนนี่ ได้สิซื้ออันไข่ลูกมาให้ สองหน่วย5,000
5,000
<laughs> บ่ได้แล้วหน่วยละ10 บาทสองหน่วยก็20 บาท
ก็เลย20 บาท ถ้าบาทก็ 6,000 7,000
แม่น แม่น้องเดือนนั้น มีแผนการ ทีนี้ปลาพอน้องเดือนนี่แหละปลาลุงเลย เดี๋ยวเราลุ้นคลิปหน้าเนาะว่าเราสิไปใส่ พอน้องเดือนเทคานเฮือนคนเดียวปุ้ย ก่อคนเดียวเทคนเดียวปะลุง น้องสาวว่าให้พี่อ้ายเฮ็ดว่าซั่นเฮ็ดจนแล้วว่าซั่น หากะมาแต่สั่งวงกบกับท่าแม่
สั่งแล้ว
สั่งแล้ว
เลือกเอาอยู่ก็ไปเลือกใด สั่งนะบ่แม่นว่าสั่งนะ เลือกเอาแต่ตัวใดมันเป็นตัวใดบ่งามก็บ่เอา
เฮ้ยถ้าแม่บ่ได้เลือกถ้าแม่ก็สั่งแบบเฮาเห็นอยู่อันแตกสองอันผู้เจ้าเขาสั่งอันแตกมาให้บ่จัก
น่ะ
ถ้าแม่บ่เลือกก็แล้วแต่ถ้าแม่และพาถ้าแม่ไปสั่ง เหมือนความผิดเฮา คันเฮาไปสั่งบ่เลือกมาแล้วก็หาย
สั่งก็ต้องเลือกเอาเด้อ บางเทื่อเขาเอาตัวแตกตัวหักมาเขามาของเขาว่าเขาบ่เห็นเลย
ยังแต่อันวงกบประตูใหญ่
เอาแบบนี้
จักเพิ่นสิเอาแบบใด ยายเพิ่นเอาแบบสงอกสงแงกลายหยอกแงก
อันแบบมีไม้ หนาประมาณหนาเศร้านะบ่
แม่น ก็เลยบ่ทันสั่งแต่วงกบประตูน้อย2วง แล้วก็วงกบปองเอี่ยม6วง
เดี๋ยวเจ็ดมัน
6
ของได้แน่บริษัท
ห้องกลางบ่ได้ใส่ห้องนะ ห้องกลาง
ของกลางนะ
บัดนี้ลูกแก้วนะใส่แต่บอนวงกบที่เนาะ บอนประตูได้บ่ได้ใส่แต่บอนประตูใหญ่
ใช่แล้ว
ของประตูใหญ่ไหน ใส่จังอันบัดนี้ ถ้าถามน้องก่อน
ใส่แต่เลือกเลย เรียกว่าใส่รางวงกบแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอัน
ล้างวงกบประตูใหญ่นี่บ่ ถ้าถามน้องก่อน
เดี๋ยวตัวใหญ่ได้ให้ไปตาใส่ทางหน้ามัน
ถามน้องก่อน ไงอย่าได้วงกบประตูใหญ่ใส่6ไปเลย ถ้าถามน้องก่อนโอ้ยวงกบประตูใหญ่ครับบ่ทันสั่งถ้าสั่งมาพร้อมกันก็ได้
บ่ใส่ เพื่อปัจจัยเงินนะครับบ่ได้โอ้ยเสียดายเด้เพราะว่ามันถูกยากได้ <laughs> มันยากเด้
<laughs> อ้าวบ่ทันสั่งเฮ้ย
อะไรยังวะ
เดี๋ยวสั่งวงกบอันประตูใหญ่มาจังสั่งมาพร้อมกันเนาะ
มาสร้างพร้อมกันกับเวลาเขามีเงิน ไปเอาเองก็ได้ดอก
อ้าวอันนี้ก็บ่ทันจ่ายเขาไหนสั่งซื่อๆ แล้วมาส่งกับเงินเดือนออกจังเอาไปให้เรา <laughs> เฮ็ดได้ซะ <laughs> บ่ทันได้เงิน ได้ว่าซั่นมีปัญหา ขาดยังมาเอาโลดว่าซั่น
เราว่าบ่
ขายข้าวเคี้ยวจากไหก็ได้ <laughs>
ต้องหาเนาะ
เจ้าของห้านก็ได้
มันหักเนาะ
เฮาก็บ่ได้เฮ็ดอีกหลังหนึ่งเฮ้ยเฮ็ดเฮือนเฮาต่อไปนะ
ยอมพี่น้องเอ้ย
เอ้าเราว่าขายข้าวเคี้ยวจากไหก็ได้กระทะพอมีจากไห
คือเขาเคี้ยวกับบ่พ่อได้อาจจะเสียเงินใช้
<laughs> สั่งมาเฮ็ดเฮือนจนอยู่
เขาเคี้ยวกับบ่มีแต่สิเขาสิกินอีกได้บัดนี้
เอ้าเขาบ่ขาติเป็นหนี้ซื่อๆ
บ่ขาก็บ่ว่าเป็นหนี้พี่น้องเอ้ย
เราดินซื่อๆ
บ่มีเฮาบ่มีกินบ่ได้ก็บ่มีหนี้ ให้ปวดหัวก็ยังไข้แน่ได้อ
แม่น
อันนี้เวลาหนี้มา สิกินก็บ่มีแล้วยังสิมาใส่หนี้อีกอยู่บ่ไหวบ่ไหว
<laughs> พ่อน้องเดือนบ่มักเป็นหนี้แม่น้องเดือนก็บ่มักคือกันเว้าหยอกผัวปะลุงเอ้ย ถ่านเฮาก็เอามาไว้อียันฝนห่ำอุ้ยหกอะลีเฮ้ย บ่ทันเก็บให้เนาะ ระวังเหยียบอันตะปูเจ้าของเด้อหาเด้องายอยู่แถวนะ อ้าว
ลึกแล้วบ่อันน่ะ
บะลุงมาแป๊บเดียวงอกไปบัดนี้เด็กน้อยเต็มอยู่แล้วมันสนั่นหวั่นไหวอยู่พุละหัวพุละหัว
กินกินกินนี่ได้ค่อยร้อย
น้องด้าก็ได้ยินว่ากินกับลูกโลด ฮ้อนลูกฮ้อน
นอนอยู่กับแม่นตื่น
นอนทั้งรับทั้งพันก็แม่นตื่นได้ยินว่ากิน
หลักนกขมกอยู่ นางขมกอยู่
ได้ยินว่ากินเด้ หนึ่งสำนักนะคะบ่ได้หนึ่งเบิด ยันทำแม่อยากเฮ็ดบ้าน
เห็ดอันนั้นนะเฮ้ย
มันสาบ
เออมันเห็ดบางๆนั่นแหละ
หือเบิดละพักทำแม่กะ อันนั้นขูดมาหุงขูดอันทอดเอาบ่เป็นเส้นเป็นเส้น
มันจะมุนโพดแล้วคันนี้
ซื้อน้ำมันอีกเลย
แต่ก็บ่ยากยาแหละเขาก็ได้หนึ่งกินนั่นแหละ
พอน้องเดือนน่ะให้ประหยัดพี่น้องเอ้ย ประหยัดเท่าไรแห่งดีว่าซั่น เอาไปเอามาอีหยังก็บ่อยากให้ซื้อ บ่ได้เอาลวดมัดอีกติ
เอามัดนั่นแหละ มันเดี๋ยวจะลวดมัด
โอ้
บ่มัด ตัวนั้นคันเอาออกไปทับเอาอยู่นอกมันบ่ได้มัดบ่เปลืองลวด
ห้องกลางตัวน่ะบ่ได้ใส่วงกบพี่น้องบ่ได้ใส่วงกบอันประตูป่องเอี่ยมเนาะ ใส่ซองห้องข้างนั้นแล้วก็ใส่อยู่นี่ แล้วก็สามห้องนี่ใส่เบิดเลยวงกบป่องเอี่ยม แล้วห้องสุดท้ายน่ะบ่ได้ใส่เพราะว่าน้องสิต่อไปเป็นเฮือนครัวปะลุงเอ้ย ก็เลยบ่ได้ใส่
ตอนนี้ก็คอยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย มื้อละ2-3คานก็เอา
คอยเฮ็ดไปมื้อละเล็กมื้อละน้อย ยังอยู่สามคานบ่ทันเทห้องตัวนั้นน่ะเพิ่นสิบ่พาวก่อแล้วเบิดเพิ่นจังสิก่อเพราะว่า ค้นอิฐขึ้นทางนั้นพี่น้องค้นบล็อกขึ้นทางนั้นเพราะว่าบล็อกกองอยู่หลุม
มันก็ อย่างหนึ่งก็คันก่อตำลังก็คือสิบ่คูณบ่ยากหยังดอก
ก็เลย จงไว้ก่อที่หลังก็ได้พอน้องเดือนว่ามันบ่ยากน้อย เฮ็ดพวกนี้แล้วจังเฮ็ดตัวนะ สู้ๆพอน้องเดือน เฮ็ดซอยน้องสาวปะลุยคันจ้างเขาก็แพงแพงก่อห้องละพันสาบอีกห้องละพัน เป็นห้องละ2,000เฮือนมีอยู่10ห้อง10ห้องนะเฮ้ย10แล้วก็ เพิ่นสิก่อห้องนอนอีกอยู่หันพี่น้องก็สองแผง เป็น12แผงถ้าจ้างเขาก็ ห้องละ2,000ก็ตกอยู่24,000 จ้างเขาก็24,000เงิน24,000เฮ็ดหยังก็ได้ปะลุงเอ้ย น้องสาวก็เลยว่าให้พี่อ้ายเฮ็ดว่าซั่น ซอยกันไป ประหยัดลงเล็กน้อยก็อย่ามัน ลาเด้อปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องเดือนในเด้อปะลุง
สวัสดีพี่น้องเขาช่องน้องด้าพี่น้องเอ้ย
เข้าไปกดติดตามช่องน้องด้าให้เด้อปะลุงเป็นกำลังใจให้พ่อน้องเดือนพบกันใหม่คลิปหน้าปะลุงกับสบายด
คือเก่าเนาะ แล่นถ่ายคลิปน้ำแดนเห็ดเวียกน้ำพี่น้องเอ้ย
ี โอ้